สาระดีๆ มีประโยชน์ครับพี่น้อง วันนี้ขอนำเสนอสรรพคุณของกระเทียมครับ โดยวิธีใช้ก็เอาหัวหรือกลีบนะครับ มาผสมกับขิงนะครับ อย่างละเท่าๆ กันนะครับ บดนะครับ ละลายน้ำอ้อยนะครับ หรือน้ำผึ้งก็ได้นะครับพี่น้อง เนี่ยครับ ลักษณะเขาก็เป็นแบบนี้นะครับ กระเทียมนะครับ ช่วยแก้อาการแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะครับ แก้เสมหะและลมนะครับ ช่วยแก้ฟกช้ำดำเขียวนะครับ กระจายโลหิต ผสมยาแก้ไอนะครับ ช่วยแก้จุกเสียดแน่นท้องนะครับ แก้ลมบ้าหมู แก้ลิ้นแข็งนะครับ เอามาผสมใบยานะครับ ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ แก้เจ็บท้อง เอามาผสมกับยาทานะครับ แก้คลายเส้นปวดเมื่อยร่างกายนะครับ แก้โรคผิวหนังได้นะครับ และแก้โรคริดสีดวงนะครับ เอามาผสมกับน้ำมันกะทินะครับ คั้นสดนะครับ ใช้ขับพยาธิเส้นได้นะครับ ให้กินอาทิตย์ละ 3-4 ครั้งนะครับ เนื่องจากเขามีรสร้อนนะครับ สามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับ ในเลือดได้นะครับ ช่วยทำให้ลดการอุดตันของเส้นเลือดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่น้อง ยังไงก็จะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ สวัสดีครับผม